โอ้
ใครอาหารใกล้จะหมด
ขออาหารหน่อย
มานี่ดิ อ่ะเอาไป เลือดตัวเองที่ไหลออกมาเอาไปกิน
แซนนี่เอาไว้ทำอะไรวะทรายอ่ะเอาไว้ทำอะไร
กินเลือดเพื่อนอร่อยกว่า
เฮ้ยเอาใช่ป่ะ drop ให้นะ
กินเลือดเพื่อนอร่อยกว่า
เอาไป
<laughs>
เอาไป MRE
โหกินปุ๊บอิ่มเป็นเดือน
แดกไป
เอายังไม่พอ
แดกไป
ไหน
มึงอันนี้ห้างใหญ่ห้างใหญ่
ไหน
ไหน เดอะมอลล์หรือโลตัส
น่าจะบิ๊กซีกว่า
เป็น
ก็วันนี้นะครับเรามาพบกับเกม
กัน damage ได้อยู่
วิมีการ์ดเปิดตรงนี้ไหมอะ
infestation นะครับ part ที่ 2 แล้วนะครับ
ไม่มีอะเด็ก
เข้าเซิร์ฟเวอร์ไหนกันนะเหมือนเดิมปะ
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
นิวฟูดคีย์การ์ดส่งมา
เย้ภาพชัดแล้ว เมื่อกี้ภาพยังกาก
ส่งยังไง
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
มันตายแล้วเนี่ยไม่มีตอนนี้ตัวเปล่าเลยเนี่ย
โจเราออก
โปรด
โจเรา
ไปเราไป
รอสัก
ออกดีกว่า
ทางไหนต่อ
ครู่
มันต้องวิ่งไปหาคนอ่ะตอนนี้
ไปหาเพื่อนนะ
โอ้คลิปแรกภาพอย่างเหี้ย
บาวเดอร์บาวเดอร์
ขอเข้าบ้านนี้ก่อนเผื่อมีอะไร
เอ๊ะแต่ในเมื
Nightmare Skin Box
องตอนนี้ถ้าจะมาก็มานะเว้ยปลอดภัย ไม่ใช่มีคน
ไม่มีว่ะ
ไอ้แฉลงว่ะ
ไปขโมยของกูแล้วเนี่ยเลยวะ
ไปโจ้ปืนเอาเลย
ไหน
ไม่ลูกซอง โอ้โห
เฮ้ย
ไม่ใช่ลูกซองปืนอะไรไม่รู้
ภาพอย่างชัด
แฉลงโจ้เอ้ยเอาไหม
แฉลงมันเอาไปทำอะไรต่อได้ไหมเนี่ย
โจ้เคลียร์เอง
โอ้ยเหี้ยภาพอย่างสวย
เขาว่ามันน่าจะเอาไว้เปิดฝาได้โจ
add หน่อย add หน่อย add ทีมหน่อย ภาพต้องอย่างนี้สะแม่
นิว อะไรนะเดี๋ยว
ทอยเกมมิ่ง
เดอะทอยเกมมิ่ง
เยลโล่
หมายเลขอะไรวะเอาเจอแล้ว
มันด้วยเยลโล่
ไปไปเรา ยาวไปยาวไป
คำขอ มา เหี้ยภาพอย่างชัดอันแรกภาพอย่างกาก
ขอให้ของอยู่
เฮ้ยกูอยู่ใกล้เมืองเลยอะ พวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
โจเอาปืนเราไหม
ไปละ
กูต้องไปตรงไหนเนี่ยล็อกกี้ฟอร์ดเหรอ
อาก้าอาก้า
ไม่เป็นไรอันนี้ก็ใช้ได้อยู่
เหลือ7 นัดไม่คุ้มอันนี้
ทุกคนกูต้องไปทางไหนเนี่ย
เมืองเดิมอ่ะเมืองที่เราตายตอนนั้นอ่ะ
บาวเดอร์ซิตี้อะดิ
เออ
อ้าวนี่ก็อยู่บาวเดอร์ซิตี้อะเนี่ย
มันจะไปถึงละ ตามเราไป
ไม่ทอยอยู่กูเหรอ
ไป จุดนัดพบเลย
อยู่ใกล้กูเลยนี่หว่า
ฮะใกล้มึงเหรออยู่ตรงไหน
ไอ้ตุนไปหลอยมอไซค์เขา
เออกูอยู่ในเมืองไหม
ไอตุนเลิกเล่นไปแล้วเหรอ
กูอยู่ในเมืองไหม
ยังอยู่เปล่า
ปิดไมค์อะ
มันคงคุยโทรศัพท์อะกูว่านะ
เฮ้ยของยังอยู่โอ้โหเหี้ย
ภาพมันต้องอย่างนี้ดิ เอาเหรอ
โคตรเยอะเลยครับ
ไอ้เหี้ยที่หลังกูตายมั่งแล้วเดี๋ยวกูรอ2 นาทีไปเก็บของเก่าดีกว่า
อ้าวนุ่นหายไปไหนแล้ววะ
อยู่นี่อยู่นี่
ม
ได้ทุกอย่างเลยเว้ย
บนเนินบนเนิน
า
มีเงินด้วยอ่ะ ได้เงินด้วยอ่ะ
ไอสัตว์โอ้ไอ้เหี้ยซอมบี้เยอะว่ะ
เอ้ยมันมีตู้ ATM นะไปฝากได้เขาฝากไป11 บาทแล้วนะ
ชิบหายแล้วกู เฮ้ย
ตายก่อนเก็บไปอย่างเยอะ
ซอมบี้เป็นเหี้ยอะไรต้องวิ่งตามกูด้วย
เป็นเหี้ยอะไร
ไม่มีปืนอีกไม่มีปืนอีก
ตีกูเหรอ
โจ้เราอยากลองไปนี่ว่ะโจ้ ไวท์สโตนเมลเทน ใกล้ๆเมืองไปก่อน
โอ้โหต่อยไม่ตายเลยเว้ย
ไป
เออว่าเราไปนู่นกันสักหน่อยก่อนดีกว่าค่อยเข้าเมือง
เอ้า กระสุนกูก็มีนี่หว่า
ไป
มาเข้าเมืองไหมพอแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ยกูได้กล้องส่องทางไกล
เดี๋ยวเราขอไปฟาร์มนิดนึงเดี๋ยวไปฟาร์มรอไปก่อน
เออ จะเข้าเมือง
ได้เงินนะ พลาสติกพลาสติก
โอ้โหได้อย่างรวย
เฮ้ยใครยิงวะ
นิวเอทอย stream มั้ยเนี่ยทอย
stream คือเอา
เนาะ stream อยู่เหรอ
อัดไว้อัดไว้จริงๆมัน stream สดได้นะเครื่องกูแต่ว่ากูโดน <laughs> ติดลิขสิทธิ์อยู่ไอ้เหี้ยต้องเดือนหน้ากูถึง stream ได้
โอ้โหใครยิงอาก้าเนี่ยไอ้สัส
เฮ้ย ใครยิงรัวเนี่ย เหี้ยหูกูจะแตก
เรียบร้อยเลย
ใครยิง
เฮ้ยแต่ในเมืองตอนเนี้ยมึงมาเหอะแม่งผีแม่งแทบไม่มีอะไรสัตว์มันโดนข้าวแล้ว
ใครยิง
ถ้าผีถ้าผีไม่มีมันจะเกลือเกลือหน่อยไหมแบบมันจะแบบไม่
เดี๋ยว
ไม่ค่อยมีอะไร
ค่อยมีอะไรให้เราอะ
ค่อยมีของ
ของมันก็คนมันก็เก็บหมดอะ มานี่ไหมเมือง
เออ
มาเมืองเนี่ยไอ้ไวท์สโตนเมลเทนเนี่ยเอาไหม ออกมาหน่อยเผื่อมีอะไร
มาเปลี่ยนเป้าหมาย
ภาพสวยแล้วอะ แจ่มมากค่อยน่าเล่นนะ อ้าวเฮียไม่ค่อยมีของเลย นี่ไง กูมีอันนี้ด้วยนี่หว่ากล้องส่องทางไกลอ๋อ
หน้าอะไรวะเนี่ย
โอ้วิ่งจนเหนื่อยแล้ว หมด energy
กูได้ Cricket Back ค้อน
แพ็คอะไรวะโคตรงง อะไรอ่ะ
ตุนเงียบเลยวะ
Damage เอาอีค้อน
Red dot CS size นี่คืออะไรอ่ะกล้องอะไรอ่ะกล้องปืนเหรอ
มันเอาไว้แต่งปืนได้เออแต่งปืนได้
โอ้ เออ มีไมค์กอล์ฟไมค์กอล์ฟนี่ damage เท่าไหร่12โอ้โหไอ้นี่แสดง damage 40เอ๊ะ
เป็นแสลงอะไรทำไม damage เยอะจัง
แสดง damage เหรอ
ไอ้ที่ขุดหินอะ ที่ขุดหินอะ เขาเรียกอะไรนะ
อีพิก
Pickaxe pickaxe
เออ pickaxe เนี่ย
ปิกแอค
pickaxe เออ damage 40
แต่มันตีช้าตีช้าปะ
ไม่ช้านะ หวดทีทีเลยเนี่ย ไม่กลัวผี
ไป
เออ
เลยเลย
วิ่งไป
pickaxe อะ pickaxe อะดีอะ
วิ่ง วิ่งชิว
โอ้โหโคตรไกลอ่ะ
เออ เดี๋ยววิ่งไปนอกเมืองไปหาตัวนึง ไปขุดหินกัน ผีนอนแล้วหึกูบอกให้ลุกขึ้นมาไอ้สัตว์
กูได้ metal อะ ทำอะไรวะ20 อันนะ
เอาขวานตัดต้นไม้ได้ไหมอยากลองตัดดู
ได้อะไรวะ
เออโจ้ลองตัดต้นไม้ดูดิได้ไหม
แต่รอบนั้นน่ะได้ไม้เป็นร้อยแผ่นอะ
อ๋อมันคาบอันนี้เนี่ยเอาเนี่ยว่ะ
เก็บใส่กระเป๋าไว้ ลองตัดต้นไม้นี่ดู
โอ้โหมันผีมีเงินด้วยเหรอ
ตะ
เฮ้ยพระอาทิตย์จะ
ผีพกเงินด้วยเหรอ
ใช่ใช่ฆ่าตายมันจะได้เงินไหมใช่หรอ
ตกแล้วว่ะ
ตอนมันเป็นคนอยู่มันก็คงมีตังค์ในกระเป๋า
เออ
ได้ไหมโจ
เอ้ย
ไม่เห็นได้อะไรเลย
เอา
ได้หมวกคาวบอยว่ะไอ้
เฮียอะไรวะเนี่ย
ไม่ได้อะ
ป้องกันอย่างเยอะเลย เฮ้ยเริ่มมืดละ
เฮ้ยเกมเป็นเฮียอะไรวะ
เอาไงดี สรุปไปไหนอ่ะ
เกมค้างอ้าวมาละ
สรุปไปไหน
นี่มา ไวท์สโตนตอนนี้กูกับโจกำลังไปไวท์สโตน
ไวสโตน
Whitestone อยู่ตรงไหนวะ
ใกล้ๆเลยอยู่ด้านล่างเมืองเบลเดอร์
ใกล้ๆก็ได้
อ๋อ Whitestone Mountain เลยเนี่ย
ไหนอะกูไปด้วยกูไปด้วยอย่าทิ้งกู ไว้สโตน
ไอ้ทอยอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยรับ
ไว้สโตน
เข้าตี้หน่อยดิ
อยู่ล่างเมืองเลยนะ
จะได้รู้ว่า
เฮ้ยอันนี้ใครวะ
รับเข้าตี้หน่อย
ผี ตีผีก่อน
รับเข้าตี้หน่อย
กดไงอะ
ชวนชวนชวน
มีแต่ซื้อขายอะดิ
ผมแม่งมีตึกเป็นตึกเลยว่ะโจ
ใจเย็นอาจจะมีบอสก็ได้อย่าเพิ่ง <laughs>
ไม่ได้ไม่ได้กูรับไม่ได้กูไม่ใช่หัวตี้
นน นนชวนหน่อยดิ นนชวนหน่อยดิ
อัพ
เฮ้ยเดี๋ยวเราหยุดวิ่งให้มันฟื้นตัวก่อนจะได้วิ่งหนีบอสได้
เออเออ
เข้ามายัง
ร้อยนนนนชวนหน่อยดิ ยังไม่เข้าตี้ใครเลยเนี่ย
อะไรนะ อะไรเดี๋ยวเออเออเออเดี๋ยว
ชวนชวนเข้าตี้หน่อย
มิว เขียนว่าอะไรวะ M E อะไรวะ M E W M E W
เยลโล่ ใครนะ
ใช่ป่ะตัวมันชื่อ M E W ป่ะ
เราชื่อมิว ไม่ใช่กูชื่ออันนี้
เยลโล่
ชื่อเยลโล่
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วเมื่อกี้นี้
ไหนก่อนดิตึกใหญ่เลย
M E W คือใครเนี่ย ชิบหาย
คนอื่นว่า
กูนึกว่ามันเป็นมึงตลอดเลยเนี่ย เฮ้ยไปเจอที่ White Stone Mountain นะเดี๋ยวกูจะไปละ วิ่งทางไหนวะ อ๋อต้องกลับทางนี้ บักเยอะจังวะ โอเคโอเค แล้วทำไมเลือดกูเหลือ77วะอ๋อโดนกัดไปทีนึง
ใครโดนไล่วะไอ้เหี้ยเสียงแม่งอยู่ใกล้กูมากเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอานี่ไง
โอ้โห
Painkiller เลือดเต็มเลย ทำยังไงให้วิ่งไวๆอ่ะไม่ถืออาวุธใช่ปะ
เหมือนจะเท่าๆกันนะเว้ย
พอๆกันเหรอ
ทอย อืม น่าจะต้อง up skill อ่ะ
อืม
เฮ้ยเลือดไหลวะ สวยละ
โจตีผีเดี๋ยวมันได้ bandage
อ๋อมีติดตัวอยู่
ไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮียเสียงอะไรใกล้ๆหลังกูวะ
ในบ้านแม่ง
โอ้
เสียงกูเสียงกู
ผีเรือเห่าวะทำไมมันเห่าได้วะผีอะ
เนี่ย ไม่เด็ดอันนี้มัน painkiller
อืม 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 ผีบ้าเห่าได้ ปรับเสียงกันเดี๋ยวเสียงดังไป
เฮ้ยใครเจอหมาวะ
มึงโยนปืนทิ้งได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยได้ food key card ว่ะ
เฮ้ยเก็บไว้เก็บไว้
โจเดี๋ยวเราจะล่อผีมาก่อนมืด
รอด้วยรอด้วย โหวิ่งโคตรช้าเลยของเยอะ อืดจัง
โอ้ดีกว่าจะตายแม่ง
ใครคือ S D L L S Nvidia
ไอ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 ตุนไอตุน
เดี๋ยวหาผ้าปิดแผลก่อนเลือดไหล
แล้วไอ้นิวยังไม่เห็นเข้าตี้เลย
เข้ามาแล้วเข้ามา
อ๋อเยลโล่มาแล้วอ๋อเบอร์5
โจโจทางนู้นมีผีสองตัว
เขาอยู่ในบ้านตึกใหญ่แล้วตอนนี้
เฮ้ยทอยเกมมิ่งเหรออยู่ตรงไหนอะ
โอเค นี่ไงกำลังเดินมา
เฮ้ยรอด้วยรอด้วยรอด้วย
อยู่ไหนเนี่ย
ไปด้วย กำลังไปหาเนี่ยมันเห็นไหม
อยู่ไหนวะชื่อมึงไม่ขึ้นเลย อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเออตามมาดิ ตามมาตามมากูรอเดี๋ยวกูรอตรงนี้
ปืนทำไมมันมีแบบ ถอดกระสุนยังไงอ่ะถอด ลอง
ถอดกระสุนเหรอโจ
เออได้ปืน
อ่าคลิกขวาแล้วก็คลิกขวาที่ปืนอะแล้วมันจะขึ้นว่าถอดกระสุน
เออเพื่อนขึ้นแล้วเว้ย
มาวิ่งตามมาเลย
โอ้ยไกลกันนะเนี่ย
อ๋อ แล้วก็ drop เลยแล้วเราจะเอาใส่ของเรายังไงอ่ะ
พี่ตุ้มอยู่ไหนแล้วอ่ะ ตุ้มอยู่ไหนแล้วอ่ะ
ไอ้ตุนอยู่ไหนวะ
ไม่เห็น เออ
อ๋อไอ้ตุนอยู่นี่ ล็อกกี้ฟอร์ด
ล็อกฟอร์ดเหรอ
เออ
อ๋อพี่ฟอร์ด
มันเล่นคนเดียวอ่ะ
เออ
แล้วเรา reload ยังไงอ่ะ
ตุนมันน่าจะคุย
ใช้สมาธิขั้นสูง
มันฟังอยู่นี่แหละแต่ว่ามันไม่ได้พูด น่าจะคุยโทรศัพท์
มันคงคุยโทรศัพท์อยู่
แม่ดูเหรอ
อาหารมันหมดแล้วบ้างเนี่ย
มันมาอยู่คอนโดแล้วนี่เฮ้ยมันอยู่หอแล้วนี่ หรือเปล่าวะ
ที่บนบ้านของเยอะอยู่นะ
โจพันแผลยังอะเห็นใกล้ตายแล้ว
ยังเลยไม่มีอ่ะ
มาเอามาเอาแล้ววิ่งเข้าไป
โจเลือดลดรัวๆเลยวะ
อะไรเนี่ย bullet left คืออะไรอ่ะเอาไปใช้ทำอะไร
กระสุนนะ
กระสุน
ธนูเหรอ อ๋อไอ้ปืนยิงลูกดอกอะนะ
โอ้ยทอยวิ่งไวจังวะ
กูหมดแล้วเนี่ย
ไม่รอเลย
กูสู้ซอมบี้ก่อนเฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
โอ้บ้านแม่งโคตรหลายชั้นเลย
สัตว์เอ้ย กวนจริงๆเลย
มันมีของแล้วเหรอ
โจอยู่ไหนโจลงมาชั้นสองนะ เดี๋ยวเอายาให้เดี๋ยวตาย
กดชิปอะกูวิ่งชิปเรื่อยๆกดชิปวิ่งเรื่อยๆ เหี้ยนี้
ในบ้านมันมีของไหมเนี่ย
เสียงคนแม่งเสียงผีแม่งรำคาญมากเลย
ไปด้วยไปด้วย
ตีหัวหัวมึงอยู่ไหนเนี่ย หัวอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยอยู่ไหนอะชั้นสองอะกำลังลงไป
โอ้ยเริ่มหลอนแล้วว่ะกลางคืนละ แถวนี้แม่งน่ากลัวว่ะ <laughs> ไหนทอยอยู่ไหน
เอ้าเหี้ยไม่มีของเลยกูอยู่ในบ้าน
ฝั่งนี้ฝั่งนี้หลังนี้
เดี๋ยวกูกินยาก่อน มาดิมาดิ
เอ้ายังไม่ตายเหรอ โอ้ย
โจอยู่
มาดิมาดิ
จะตายแล้ว
ไหนอะโจ
ตามมาตามมา
อยู่ชั้นสามแล้วป่ะชั้นสองชั้นสามนะจับชั้นไม่ได้
โจ
ตามมานิว
แป๊บนึงแป๊บนึง
อยู่บนบ้านอยู่เลย
โจเอายาไปก่อน
อ๋อ
ไหนวะ
ไหนไหนนนท์อยู่ไหนอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย เลือดกูลดเรื่อยๆว่ะเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เอาวะกูให้มันเน็ตเนี่ย
เลือดไหลปะ
แล้ว painkiller มันแดกที6 อันเลยเหรอวะ
ไม่ใช่
ชิบหาย
โจใช้ไปก่อน
กินน้ำก่อนแล้วกันวะดื่ม
thank you
นะกู
แฉลง damage เท่าไหร่วะโจ
เออกูพันยาให้ละกูพันยาให้ละ
อ๋อเหรอเออ
25มั้ง 25 26
พันทำไมอ้าวล้อเล่นล้อเล่น
โหเลื่อย เลื่อยแรง
ไปไปไป กระโดดข้ามไปแล้ว
ไม่ได้
ข้ามไม่ได้อีกไอสัตว์เอ้ย
เฮ้ยอย่ายิงปืนดิอย่ายิงปืนนะ
เฮ้ย กูไปหานนท์ก่อนนะ กูไม่อยาก
นี่เนี่ย
กลายเป็น
นี่ที่พันยากูหมดแล้วเอาไงดีอะ
ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปบนมี
เฮ้ยในบ้านของ
เอ
ในบ้านมีของ
อ ไป
นนท์แล้วเรา reload กระสุนยังไงอ่ะ
มันจะ reload เองไหมอ่ะ
อ๋อเหรอเมื่อกี้ถอดกระสุนแล้วแบบ
เฮ้ยได้ระเบิดได้ระเบิดควันวะ
อ้าว
อยู่ในบ้านกันหรือเปล่า
ไม่ได้ของเลย
อยู่ในตึกเนี่ยอยู่ในตึก
ไอ้นิว
ขึ้นไปมันมีหลายชั้นมากเลยอ่ะ
เหรอกูนึกว่าบ้าน
อยู่ในตึกกันใช่ไหมเนี่ย ถูกไหม
เป็นในบ้านมีในบ้านมีไฟ
กูนึกว่ามันทำบ้านแค่ 2 ชั้นไอ้สัส
เมื่อกี้ขึ้นไปไกลสุดสามชั้น
เฮ้ย อ๋อนี่ไงเจอนนท์ละ
ตัวกูหอบแดกอยู่เนี่ย เฮ้ยนี่ไงปืนใครเอามาวางไว้ ไม่มีกระสุน
ดูก่อนว่ามีลูกเปล่า
ไม่มีกระสุน พิวนี่ไงพิว
เฮ้ยมันเอากระสุนใส่ปืนยังไงวะ
ยา กูมียาเม็ดว่ะ มึงดูรุ่นปืนกับกระสุนด้วยนะถ้ามันตรงกันไม่รู้ว่ามันใส่เข้าไปยังไง มันบอกรุ่นอยู่ว่ากระสุนอันไหนใช้ได้อะ
อืม
เฮีย reconnect เงี้ย
มันถอดกระสุนได้ด้วย
ตามของตอนกลางคืนใช่
บ้านไฟสว่าง
เฮ้ยมีที่เก็บเสียงปืนด้วยมันใช้ยังไงวะ
ต้องมันต้องดูว่าปืนอะไรไว้พอมึงติดใส่ปืนเสร็จแล้วมันก็คลิกขวาแล้วก็ติดตั้ง
ถ้าแท็บเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
มันหมดแค่ชั้นนี้แล้วว่าบ้านมีแค่ขึ้นได้แค่สามชั้นใช่ไหม
มี night vision อยู่
เฮ้ยน้ำหมดว่ะใครมีน้ำขอน้ำกินหน่อยดิ หิวน้ำ
โจโจ
เฮ้ยน้ำหมดเหรอ
ทำไมกูใส่ไม่ได้วะ
โจมาเอาโจ
ไม่มีน้ำอ่ะ
ร่างกายหิวน้ำ
หน้าไม้ว่ะมีหน้าไม้อยู่ชั้นสี่เลยนะ ชั้นบนอ่ะ
เฮ้ยอยากได้
เฮ้ยอยากได้อยากได้อยู่ไหนอะมีรูป
เนี่ย
เก็บมาเลย
มีรูป
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เก็บมาเลย
ทำไมกูใส่
เนี่ยเนี่ย
อันนี้
ชั้น
มา
ไม่ได้วะ
สี่เหรอ
ตรงกูอ่ะ
งง
เนี่ยเห็นชื่อกูไหม
เออมันเข้าทางไหนวะเนี่ย <laughs> งงประตูใช่
เอออยู่ตรงไหนวะเนี่ย หิวน้ำน้ำหมด
หมด
โจโจมาเอาน้ำนี่แล้วก็หน้าไม้อยู่นี่
เฮ้ยเนี่ย หมด
อยู่ชั้นไหนกันเนี่ย
ต้องหาแกไม่เจอ
หมวกดับเพลิง
นี่นี่นี่
อืม
หน้าไม้อยู่นี่ไอ
เดี๋ยวเจอ
อยู่ชั้นไหนกันวะ
โจมาโจ
อยู่ทางไหนหาไม่เจอ
ไม่ใช่ของเต็มว่ะ เดี๋ยวแล้วนึง
เฮ้ย
เดี๋ยวของมัน
อุ้ยหน้ามา
โจเอานี่
เดี๋ยวทำไปกอบทิ้ง
โจเอา
โอ้กระเป๋าแม่งก็น้อยเหลือเกิน
น้ำน้ำ
นี่อะไรอ่ะ
น้ำกระเป๋าเต็ม
น้ำไม่โจ
อยู่คนนั้นวอเตอร์ ไอ้มีเท่าเกียร์นี่เอาไปทำอะไรเกียร์ เปลืองเนี่ยเอาไปทำอะไร เอาไปคราฟของเหรอ
โอ้ เฮ้ยไม้กอล์ฟ damage แรงไหม
ใช่ไหม อ๋อนี่ไงเนี่ย อ๋อไม่คราฟหน้ากากได้เหรอไม่ใช่นี่หว่า
กล่องบ้าอะไรวะเนี่ย Contact Box
ยิงสลัด
wood shield wood shield เอาไว้กันผีได้
เฮ้ยวุฒชิวขอมานี่จะ
สมอลโฟ
ไปตั้งรั้วหลังบ้าน
ล็อกเกอร์
เอามา
โอ้ย
อ๋อ
เอาอีกแล้ว
เฮียมีท็อป
จะไปตั้ง
อยู่ชั้นนี้กัน
เยอะ
อยู่ไหนโจ
เนี่ยอยู่ตรงที่มาเอาหน้าไม้เนี่ย
เหรอมันเกินใหม่อ่ะ
ไม่ใช่เขาเก็บมาได้ตั้งนานแล้ว
อ๋อ ไอ้ยมันอลูมิเนียมฟอยล์ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไหน เออนี่ไม่ใช่
เออเหี้ยไฟฉายเปิดได้นี่วะเอ้ากูไม่มีไฟฉายอีก
ใช่
เออ
ไหนโจอยู่ไหนโจ
มาห้องเดิมมาห้องเดิม ที่เดิมอ่ะที่มาเอาหน้าไม้
เนี่ยอลูมิเนียมฟอยล์อยู่นี่ หนึ่งอัน
ชั้นสี่อ่ะ
ไอ้ยาปิดห้อง
ไม่ไม่ไม่จะดูอะไรเดี๋ยวพี่ไปส่องให้
มีไฟฉาย
อ๋อนี่ชั้นบนสุดแล้วเหรอวะ
โอ้ยแสบตาแสบตา
เฮ้ยใครอยู่ข้างบนบ้านวะ
ไม่ทอยเนี่ย
ไอ้ทอย ทอย
ฮะ
ใช่ทอยเหรอ
ไอ้ทอยเข้า
ไม่ใช่
เฮ้ย
กลุ่มเลยดิทอยเข้ากลุ่ม
ของทอย
กูอยู่ในนี้อ๋อเฮ้ย
กูก็ว่าอยู่
ชวน
ชื่อทุกคนแปลกหน้า
กูเข้ากลุ่มหน่อยชวนกูเข้ากลุ่ม
ชวนแล้วนะ
เฮ้ยนี่ใครเนี่ยนึกว่าผี ฟันเลยไหม
เอ้าแล้วทำไมกูหลุดกลุ่มได้ไงอ่ะ
เมื่อกี้มึงหลุดไง
ฟัน ฟัน
อ๋อเหรอ
ฟันทอยเกมมิ่ง
มึงอยู่ในกลุ่มอยู่แล้วนี่แบบ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยก๊อปขับเหี้ยอะไรเนี่ย
ตอนแรกมันไม่ได้ ตีโคตรเบาอย่าไปเอาเลย
ก๊อปขับอ่ะนะ
โจ้เอา small backpack มา
อะไหน
คาบอะไรได้มั่งวะเนี่ย
เนี่ยอยู่กับเขาเนี่ยเอาว่า มันเป็น small backpack มันจะเก็บได้เหรอ
คาบอะไรไม่ได้ เลย
จะใช้ได้เยอะขึ้นเหรอ
ดูก่อน
อันนี้ตึกนี้นี่เรายึดเป็นฐานที่มั่นเลยนะ
อ๋อมัน
กู
เออ
ก็กระเป๋าที่ใช้อยู่ กระเป๋าที่ใช้อยู่ไง
ด้านหน้ากูวางเฮ้ยไอ้เหี้ยเรารถหนังกูวางไว้ด้านหน้าหายไปไหนวะ
ตอนเนี้ย ต้องหาน้ำแล้ววะ เดี๋ยวตอนเช้าไม่ต้องเปลี่ยนที่แล้วมั้งเนี่ย
ในห้องส้วมเลยเร็วๆทุกคนไปเลย
ไปไหนอะ
เนี่ยกูกินน้ำอยู่เนี่ยในโถส้วมเนี่ยเร็วๆตามมา
โอ้ขนาดน้ำไม่ได้นะน้ำไม่น้ำยังกินไม่ได้เลย
โถส้วมแม่งก็ไม่มีน้ำ
เฮ้ยกล่องอะไรใครร่วงอ๋อ
เชี่ยอะไรเนี่ย
กล่องคอนแทคเหรอ ใช้ยังไงวะ ทุบทิ้งแม่งทุบไม่ได้
มันสั้นนี่ไงไฟฉายอยู่บนเตียงอันหนึ่งเอาวะ นี่ของเต็มเงี้ย ทิ้งมาดีวะ มีใครอยากได้หมวกไหม
ทิ้งไปเลยมีกันหมดแล้วมั้ง
ไอ้เชี่ย
เนี่ยหมวกไอ้
เกมเป็นที่อะไรวะเนี่ย
damage reduction 8 8เลยนะ
Final 6
เฮ้ยผีมาว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกมกู
ที่หมวกดับเพลิงอยู่สองอันนะ
มีเหมือนกัน
ไอ้หมวกกันกระสุนเนาะ
หมวกดับเพลิงเอาป่ะ
หมวกดับเพลิงเหรอใช้ช่วยอะไรวะ
มีครับเรามีแล้ว
กูมีน็อกโก้ไอเนี้ย
เพิ่ม damage 8%
น็อกโก้นี้ทำไมกูใช้ไม่ได้วะน็อกโก้ NVG น็อกโก้อะไรกูใช้ยังไงวะ
นายทอนเก็บไป
กด N กด N
กด N เนาะ
กด N
นายทอนเก็บไป
ต้องใส่ก่อน
กระเป๋าเต็มมาดิ เอาอะไร
ทิ้ง
อืม
เอาอะไร เอาปืนเฮียนี้ทิ้งก็ได้วะ
ให้กูมีตั้งหลายอันเลย
คูแมนมินิ
มีหลายอันมากเลย
โมงกี่ยามมันเนี่ยเฮ้ยมี airdrop drop ใกล้ๆเราเปล่าวะไม่มี
มีหมวกหนังสือ 5ใบ
เอ้ยใครมีกระเป๋ามั่งวะ
หมดแล้วเนี่ย
ไม่มีเลยตอนนี้
เฮ้ยมี medium นะครับวะนี่
เกลือกันทุกคน
เฮ้ยเอามากูเอา
medium อ่ะ เออ
ใครกระเป๋าใหญ่ใครกระเป๋าใหญ่เก็บไป
เออ ดีมากเอามึงเก็บกระเป๋าทำไมวะนิว
กูไม่ได้เก็บ
เฮ้ยผีมาผีมา
นี่ไงเนี่ย small backpack คือมึงทิ้งมาไง
อ๋อ แล้วมึงให้หมวก
หมดแล้ว
ฟอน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 ฟอ
กูอะไรมาเยอะแยะวะเนี่ย
<laughs> เอาไปเลือกเอา
น
กูแม่ง กูไม่รู้จะใส่อันไหนแล้วเนี่ยอ้าวชิบหายกดผิดอีก
เฮ้ยอะไรร่วง
N
แล้วมีของอยู่ข้างล่างเห็นนะ
ไหน
อะไรอ่ะ
เฮ้ยจองเตียงนี่นะจะนอน
กดนอนได้ปะ
ได้กดได้นี่ไง
ไม่ได้
เฮ้ยไม้อะไรวะ
เนี่ยกดนอนแล้วเนี่ยหลับก่อนนะ
นี่เฮียอะไรวะเนี่ย สมอเออเดี๋ยวกูกดนอนละกูหลับละไปละกดได้จริงปะเนี่ย
นอนได้ด้วยเหรอ
ได้กดได้
ตรงไหนวะ
ใช่ ไปนอนหมอบไปเลย
กดหมอบไงกดนอน
ได้เหรอวะ
กดตัว
หมอบ
เอางี้กูนอน
แซดไง นอนอ่ะ
อ๋อเออมากูนอนละบ๊ายบาย
กูนอนข้างไอ้โต๊ะ
กูนอนแล้วกูก็เอาค้อนตีไปด้วย กูละเมอไง อะไรวะเนี่ย อุ้ยทำลายล้าง
รอเช้าเฮ้ยด้านข้างกูเห็นเหมือนมันมีตึกใหญ่อยู่นะกูว่าน่าจะมีอาหารเยอะ
ตึกนี้ยังไม่ใหญ่อีกเหรอ
มีอีกตึกนึงมีตึกนึง
5 ชั้นใหญ่ดีนะ
โอ้ซูมได้รู้แล้วมันใช้ยังไง
หน้าไม้อะเหรอ
เออ
เห็น
ไม่ใช่ นั่นอ่ะ
เฮ้ยนิวถ้าหน้าไม้ยิงไปแล้วมันเก็บลูกมาใส่ต่อได้ป่าวะ
ปืนไอ้ที่แต่งปืน เออว่ะ
ได้ป่าวะ
น่าจะได้นะ
ไปเตะกับผี
เอออาจจะได้นะ
อืม
เราต้องลอง
อะไรเนี่ย reflex sight ไอ้เหี้ยของแต่งปืนเต็มเลยอยู่กูอะ <laughs> เพียบเลยนะ
กูลากผีเข้ามาฆ่าพวกมึงในบ้านดีกว่า
โคตรเยอะเลย
อ้าวเกมเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ยกระตุกหลุดบ่อยจัง เอ้ยเกม
เน็ตป่ะเน็ตเน็ตไอ้นั่นอะเน็ตหอมอะ
กดอะไรไม่รู้แล้วมันก็
เราจะ
ดุด
9 มม
เนี่ยมันมีร้านอาหารที่อยู่ใกล้ๆตึกเราก็เห็นอะ แต่ยังไม่ทันเข้าไปอืมมืดซะก่อน
5 bullet
กี่โมงแล้วเนี่ยทำไมมันนานจังวะตีหนึ่งเองเหรอโอ้โห
ดูนาฬิกาตรงไหนอ่ะ
โคตรนาน
กด EXC อ่ะโจมันก็จะมีวันที่อยู่27 สิงหา2246
อ๋อ
อ๋อ
โห
ไอ้เหี้ยนี่ว่าเวลากู
คนจะนอนจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้
โทร
2246 อีก200 ปีอ่ะ
1669ดิ
นี่มันโลกกันในอนาคตนี่หว่า
ใครหิวน้ำ
เฮ้ยเฮียเจอที่ขุดของมาข้างนอกอ่ะ มาปะ
เฮ้ย
เดี๋ยวลองใช้ไอ้นี่กัน
เอาดีๆนะเดี๋ยว ซอมบี้มา
ตึกนี้มีตู้ ATM ปะ
ใช้ยังไง
ไม่มี
ยังไม่เจอ
อุ้ย
เสียงดังว่ะ
ไม่มีของเลยอะ
เสียวว่ะ
Fireman Helmet
เฮ้ย
อ๋ออันนี้ มันโอกด Open Case ได้
Open Case คืออะไร
You want player to contact มันให้เหมือนเปิดให้เราทำเคสหรือเปล่า
เฮ้ยกลางคืนนานจังวะโอ้ตี 2เอง
มันให้เราฆ่าบอสเหรอ
อย่างนานอ่ะ
นานไปว่ะเหี้ยออกเดินออกไปไหมเดินออกไป
ใช่
กูเบื่อเนี่ยกูไม่มีปืนเลยเนี่ย เดี๋ยวกูเอากล้องส่อง
เฮ้ยมาเอาปืนกับกูดิเฮีย
เดี๋ยวกูเอากล้องส่องทางไกลแป๊บนึง
ไม่บอกกูเฮีย ปืน
เดี๋ยวกูดูกล้องส่องทางไกลก่อน
กดใช้แล้วก็หายไปเลยงงอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้ใครหิวน้ำเดี๋ยวทุบโถส้วมให้เผื่อน้ำจะไหลออกมา
เฮ้ยมุม เฮ้ยขอปืนหน่อย ไม่มีกระสุนน่ะ
ลองดูไปเลือกเอา
เฮ้ยอันนี้ 23 bullet เฮ้ย23
กูมีกระสุนเหมือนกัน
bullet พอ ปา ขอบคุณมาก
อยู่ตรงไหนกันเนี่ย
Small pack
ใครทิ้งปืนตรงนี้
เขาเนี่ยแหละมันไม่มีลูกอ่ะ
เอ๊ะ
เฮ้ยมีอะไรสว่างสว่างอยู่ตรงนู้นมันอะ
นะ
คนเปล่าคนมาเนี่ย
เหลืองเหลืองอะ เหลืองเหลืองอะ
ไหนวะ
ไฟอะไรสักอย่าง
ดูตรงไหนวะ
เนี่ยตรงหน้าต่างทะลุไปปะ
อ๋อ
อ๋อไอ้นี่ไงไอ้ฝาท่อไงโจ้
อะไร
ฮะ
ฝาท่อไง
เหรอ
ฝัด
ไอ้ฝาเหล็กอะที่เอาปิกปิกอะไรนะ pickaxe ไปขุดอะ
เออเดี๋ยวลองดิ
อ๋ออ๋อ
เนี่ยอยู่ข้างๆบ้านก็มีอะมาลองดิมาลองดิ
เดี๋ยว
อ๋อถ้าไหนมันขุดได้มันจะขึ้นสีเหลืองอ๋อ
มา นี่
ไหนลองนี้ลองนี้ตรงไหน
มาดิมาดิโจ้โจ้ ลงมาชั้นหนึ่ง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 
เฮ้ยมาคุ้มกันหน่อยมาคุ้มกันหน่อย
ข้างนอกไม่เห็นมีบอสเลย ใช้กล้องส่องทางไกลดูอยู่
เมื่อไหร่จะเช้าเนี่ยกูรอเช้าเนี่ยจะได้
ไม่ใช่ประตูไหนวะ
น่าจะปรับเวลาได้นะ
นิวดูนะระวังบอสนะดูดีๆนะ
ไม่น่ามีมั้งแค่สี่แยกเล็กๆยังไง
เอ้าหายไปไหนแล้ววะ ประตูไหนเนี่ย งงงงงง งงทางเข้า
เอาดี
เฮ้ยเมื่อกี้เพิ่งทุบมาเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยกูขึ้นไปข้างบนเฮ้ยกูขึ้นไปข้างบนได้วะ
มันยัง ไม่ทัน
เอ้าไอ้เหี้ยตัน ใช้บันไดหนี
ๆฝั่งไหนนิว
อะไรเลยอ่ะ
ไฟเนี่ย
สรุปตรงไหนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย เหี้ยขึ้นมาข้างบนได้วะ แต่ว่าแม่ง
เฮ้ยนี่มัน
เดี๋ยว
ทางตัน
เป็นผับเก่านี่ว่ะ
นะ
มันผับเก่านี่ว่ะแม่งมีรูปอันนี้เต็มเลย
ผับเก่าอ่ะ
โต้เดินหาดิรอบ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 ตึกนี่แหละเพิ่งทุบประตูเข้ามาเมื่อกี้ เห็นนะไม่ใช่ไม่เห็น
เอาไอ้ตุนหลุดอ่ะ กูว่าไอ้ตุนตายแน่เลย
เฮ้ยออกไปนอกบ้านเลยเหรอ
อืม
ไอ้ตุนน่าจะตาย
นี่ไงหรอ
ตรงไหนเนี่ย
แล้วมันก็
นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
ไม่เห็นเจอเลย
เจอแล้วมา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  เดินมาเดินมา
ตีสามเองโง่
โต้อยู่ไหนวะเดี๋ยวมาดิเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
ออกมาออกมา เห็นไหมนี่ไง นี่ไง
แม่งเหมือนชีวิตจริงเลยนะ อ่ะเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยไฟฉายใครทิ้งไว้
ขุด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 
ไหนอยู่ไหนอยู่ตรงไหนกันวะ
ถือไว้ถือไว้ทอย
ขุดดิ
เฮ้ยมัน ไม่เห็นขึ้นสีเหลืองแล้ววะ
ขึ้น
กูลงไปหาพวกมึงดิทำอะไรกันอยู่วะ
กด E กด E
เฮ้ย
พวกมึงกำลังขุดส้วมกันอยู่เหรอวะ
ไอ้โจจะตาย
เฮ้ยกระเป๋า
ไปไหนกันวะ
อ๋อมันกด
เต็มมาเก็บไปดิ
พวกมึงอยู่ไหนกันวะเนี่ยอ๋ออยู่นี่เหรออ๋อ
ไอ้นิวจะตาย
มันคืออะไรอะนิวเก็บไปดิ
เมทัลไงเหล็ก
เอาไว้คราฟของ
อืม
เฮ้ยแล้วของกูทำไมขุดไม่ได้วะ
อ๋อ
หมดแล้วมันหมดแล้ว
หมดแล้ว
ค้อนกูอะค้อนจากซีอุดนะมึงทำไมขุดไม่ได้ หาย
เอาไงดีอะกี่โมงแล้วเนี่ย
กูไม่น่าแต่งเสื้อสก๊อตเลยแต่ทุเรศมาก
เดี๋ยวตี 4 เฮ้ยกูว่าไปเถอะตี 4แล้วไปฆ่าผีกัน
ปาลุยลุยลุย
มันมืดอะ
ลุยเลย
ไม่มี night vision เนี่ยไม่อยากไปมองไม่เห็น
เนี่ยมี night vision อยู่เขาอะเอาปะเขาให้
ไหนอะมีเหรอ
มีกี่อัน
กูอะมี
มีกี่อัน
เดี๋ยวกูให้มีอันเดียวเอาปะกูให้ ขี้เกียจใส่วะอ่ะกูโยนละ ขี้เกียจใส่
ไปแคร์ไปเอาดิ
กูจะตีเอาให้มันไฟขึ้น
กระเป๋าเต็มอ่ะ
กด mark จุดได้ปะ
เฮ้ยผีขึ้นมาเหรอทำไมได้ยินเสียงวะ
ไหนไหน ใช่เหรอ
นี่ไงอยู่หน้าบ้านกูเนี่ย
ได้ยินเสียงอะไรขึ้น
ตีหัวมันอยู่เนี่ย
อะไร holder trade คืออะไร เฮ้ย
ตายยังวะ
อยู่ไหนไอ้ทอย
กูอยู่ชั้นล่างสุด ตายแล้วตายแล้วผีตายแล้ว
ได้เวลาออกไปล่าแล้ว